อีกข้อหนึ่งคนทุศีลมีศีลวิบัติแล้วเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกอันนี้เป็นโทษข้อที่ห้าแห่งศีลวิบัติของคนทุศีล อันนี้ตายเพราะกายแตกเลยอันนี้นะตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบายความพินาศชิบหายนะ พินาศชิบหายเลยอบายไม่สบายนั่นเองไปสู่สภาพที่
อันนี้
มันพังพินาศ
ตายเพราะกายแตกเลย
สภาพดีๆทั้งหลายทั้งปวงพินาศชิบหายหมด
แตกย่อม บายความ
จะได้ร่างหรือไม่ได้ร่างก็ไปภายภาคหน้าก็เกิดสภาพ
นะ ชิบหายเลยอบายไม่สบายนั่นเอง
พินาศชิบหาย นะจะในขณะที่มีร่างก็ตามไม่มีร่างก็ตามนะหมายถึงว่าตายไปเสร็จไปได้
สภาพดีๆทั้งหลายทั้งปวง
หนึ่งยังไม่มีร่างสองไปได้ร่างใหม่ก็ตาม
จะได้ร่างหรือไม่ได้ร่าง
จะเข้าถึงสภาพอบาย
ไปภาคหน้าเกิดสภาพ
พินาศชิบหาย
ที่น่า
ในสภาพดีๆต่างๆไม่ว่าจิตใจร่างกายเหตุการณ์
มีร่างต่างไม่มีร่าง
สภาพดีๆพินาศไปหมดเลยมันเป็นสภาพร้ายๆแทน
ตายไปเสร็จ หนึ่งยังไม่มีร่าง
ทุคติไปชั่ว
ร่างใหม่ จะเข้าถึงสภาพอบาย
นะไปชั่วไปทุกข์ วินิบาตตกต่ำทรมานนะเป็นสภาพตกต่ำสภาพทรมาน
ในสภาพดีๆ ไม่ว่า ร่างกายเหตุการณ์
นรกเดือดร้อนใจ
สภาพดีๆพินาศไปหมดเลยมันเป็นสภาพร้ายๆทุกขติ
นะ ก็เป็นความเดือดร้อนใจ
ไปชั่ว
นะ
นะไปชั่วไป
อันนี้เป็นโทษข้อที่ห้าแห่งศีลวิบัติของคน
วินิบาตตกต่ำทรมานสภาพตกต่ำสภาพ
ทุศีล นี่ถ้าผิดศีลสรุปแล้วเป็นไง
นรกเดือดร้อน
โอ้ผิดศีลนี่เสียทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ
เป็นความเดือดร้อน
ชีวิตเสียสภาพดีๆเสียสภาพที่เป็นประโยชน์เสียสภาพที่
อันนี้เป็นโทษข้อที่ ศีล
ผาสุกทุกอย่าง
ศีล
เกิดสภาพร้ายๆได้ทุกอย่าง
ศีลสรุปแล้วเป็นไง โอ้ผิดศีลเสียทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ
สภาพเลวร้ายสภาพทุกข์ทรมานในจิตใจ
ชีวิตเสียสภาพ
ในร่างกาย
ดีๆเสียสภาพ
ในเหตุการณ์
ประโยชน์เสียสภาพ
มันเสียหมดเลย
ผาสุกทุกอย่าง
เสียศีลนี่เสียทั้งหมด
เกิดสภาพร้ายๆได้ทุกอย่าง
นะได้ศีลนี่ได้ทั้งหมดเลย นะ
สภาพเลวร้ายสภาพทุกข์
เสียศีลนี่เสียสภาพดีๆทั้งหมดเลย
ในร่างกายในเหตุการณ์
นะ ผิดศีล
เสียหมด
ได้ศีลนี่โอ้โหได้สภาพดีๆทั้งหมดเลยนะ
เสียศีลนี่เสียทั้งหมด ได้ศีลนี่ได้ทั้งหมด
แต่แต่ถ้าเสียศีลนี่เสียหมด เสียศีลนี่คือ
เสียศีลนี่เสียสภาพดีๆทั้งหมด
การสูญเสียที่แท้จริงเลย นะ การสูญเสียประโยชน์สุขที่แท้จริงเลย
ผิดศีล ได้ศีลนี่โอ้โหได้สภาพดีๆทั้งหมด
นะใครเสียศีลนี่ ไม่มีอะไรจะ
แต่ถ้าเสียศีลเสีย
สูญเสียเลวร้ายเสียหายเท่ากับการเสียศีลแล้วในโลกใบนี้
เสียศีลคือ การสูญเสียที่แท้จริง
ในโลกใบนี้นี่สิ่งที่เสียหายที่สุดในโลก
การสูญเสียประโยชน์สุขที่แท้จริง
สูญเสียที่สุดเสียหายที่สุดขาดทุนที่สุดย่ำแย่ที่สุดเลย
ไม่มีอะไรจะ สูญเสียเลวร้ายเสียหายเท่ากับการเสียศีล
เสียที่ไม่มีอะไรจะเสียเท่าแล้วคือเสียอะไร
ในโลกใบนี้
เสียศีล
สิ่งที่เสียหายที่สุดในโลก
เสียศีลเนี่ยมันเสีย
สูญเสียที่สุดเสียหายที่สุดขาดทุนที่สุดย่ำแย่ที่สุดเลย
หายไม่มี อะไรจะเสียเท่าแล้ว นะ มันย่ำแย่ไม่มีอะไรจะย่ำแย่เท่ากับการเสียศีลละ
เสีย อะไรจะเสีย เสียอะไร เสียศีล
นะเป็นความเสียหายที่เสียหายที่สุดในโลกเลย
เสียศีลนี่มัน เสียหายไม่มี
ดูกระกระหบดีทั้งหลายโทษแห่งศีลวิบัติของคนทุศีลห้าประการเหล่านี้
อะไรจะเสีย ย่ำแย่
และท่านว่านี่แหละห้าอย่างนี่แหละ
จะย่ำแย่เท่ากับเสียศีล
เป็นโทษเลยนะนะ
นะ ความเสียหายที่เสียหาย
ชัดเจนเลยตรวจสอบเลยในชาตินี้ได้เลย
ดูกระคฤหบดี
ของพระพุทธเจ้านี่ท่านตรัสว่าธรรมะของท่านนั้นเอหิปัสสิโก
ศีลวิบัติของคนทุศีลห้าประการเหล่านี้
เชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้อากาลิโกเป็นจริงตลอดกาล นะเป็นจริงตลอดกาลเลยดูกันในปัจจุบันเลยนะ
ชัดเจนเลยตรวจสอบ ได้
เพราะงั้นทุกปัจจุบันทุกปัจจุบันนี่ตรวจสอบได้เลย ของพระพุทธเจ้านี่ชัดเจนยิ่งใหญ่อย่างนี้แหละ ตรวจสอบความจริงได้ในทุกปัจจุบันเลย เราจึงต้องเรียนรู้ศีลให้ละเอียดตั้งแต่ ศีลหยาบหยาบศีลห้าหยาบหยาบแล้วก็ นะ แม้ศีลห้าก็มี กลางมีละเอียดนะ หยาบหยาบชั้นกลางชั้นสูงหรือชั้นละเอียดอย่างนี้เป็นต้นนะคือศีลห้าศีลแปดศีลสิบจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็ตรวจสอบดีๆแล้วก็ปฏิบัติในข้อที่เหมาะสมกับฆราวาสนะ ปฏิบัติให้ละเอียดไปเลยปฏิบัติให้ถึงจิตปฏิบัติศีลนี่ปฏิบัติให้ถึงจิต จิตที่ชำระกิเลสได้ ปฏิบัติกายวาจาไปจนถึงใจที่ชำระกิเลสได้ กายวาจาก็ไม่เบียดเบียนไม่เดือดร้อนต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น นะ ใจก็เหมือนกัน ไม่เบียดเบียนไม่เดือดร้อนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น และทั้งกายวาจาใจนั้นก็ให้เป็นประโยชน์ ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น นะ ประโยชน์ สูงสุดถึงขั้นชำระกิเลสได้ นะนั่นแหละสูงที่สุดชำระกิเลสได้เป็นลำดับลำดับลำดับจนหมดเกลี้ยงในที่สุดในกิเลสแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง นะความโลภโกรธหลง นะชอบชังสุขทุกข์อยากแบบยึดมั่นถือมั่น กำจัดไปเป็นลำดับลำดับ แล้วก็ละเอียดเนียนขึ้นไปก็เป็นการประมาณการกระทำให้พอเหมาะอันนี้ก็ละเอียดเนียนขึ้นไปที่สุดดีขึ้นไปเป็นลำดับ นะ